รู้ว่าหมดคำว่าอิ่มเหลือง
สวัสดีครับที่SunitJoนะครับ ตอนนี้อยู่ที่บริเวณด่านสิงขรนะฮะ เอ่อ ตอนนี้เวลาประมาณ สิบเอ็ด นาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ วันนี้ก็ได้มาที่ด่านสิงขรนะครับ จะข้ามไปมุดองฝั่งโน้นนะฮะ ประเทศพม่านะครับ แต่ช่วงนี้การเข้าออกพม่าค่อนข้างจะลำบากนะครับ เพราะว่าไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เมื่อก่อนนี้เข้าออกก็ได้ง่ายครับ เอ่อ ถ้ามีเพื่อนอยู่ฝั่งพม่าก็ขอไปได้นะครับ แต่ช่วงนี้มีปัญหากันเล็กน้อยนะฮะ ทำให้พม่าตรวจเข้มนะครับ ก็มีการตรวจทุกคนนะครับ ทั้งรถยนต์ทั้งบุคคลนะฮะ ที่จะเข้าออกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนพม่านะครับ ก็ต้องเข้าออกอย่างถูกต้องนะครับ ต้องไปสแตมป์ บัตรนะครับ แล้วก็จะทำ boarding pass นะครับ เพื่อข้ามไปฝั่งโน้นนะฮะ นี่ครับ ก็ใกล้จะเข้า ปีที่จะเปิดเสรีอาเซียนแล้วฮะ ยิ่ง เข้มงวดขึ้นนะ ไม่ทราบเกิดอะไรขึ้นนะครับ ช่วงนี้ สำหรับด่านชายแดนสิงขรนะฮะ ข้ามไปฝั่งโน้นก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ เป็นบ้านมูดองนะฮะ แล้วพอหลังจากนั้นก็ จะเป็นสวนปาล์มและสวนมากนะครับ มีสวนปาล์มแล้วก็เลยไปอีกประมาณสักห้ากิโลหกกิโลจะมีโรงงาน
เคยมาไหม
เอ่อปาล์มโรงงานปาล์มนะครับ ฝั่งโน้นนะครับ
อันนี้มาบ่อย
โรงงานปาล์มน้ำมันนะครับเป็น
เพราะลูกน้องอยู่ฝั่งนี้เยอะ
หลายพันไร่เป็นหมื่นไร่นะทางฝั่งโน้นนะครับ
ตอนแรกออกมาจากบ้านมาทำงานที่
แล้วก็เลยจากตรงนั้นไปจะเป็น
แต่ขายของมา
วัดนะครับ เขาเรียกสะพานสองนะฮะสำหรับ
เป็นร้านขายเป็นร้านอาหาร
ก็ถ้าเป็นกิโลเมตรก็ประมาณสักสิบกิโลเมตรได้นะฮะ ถ้าจะไปสะพานสองหรือว่า ไปที่วัด ทางโน้นนะครับ ซึ่งSunitJoก็เคยไปแล้วนะฮะ ตอนนี้ก็มาหยุดรถตรงนี้ก็ ใช้เวลา ประมาณสัก ยี่สิบนาทีแล้วนะฮะ ในการ
ที่ตำร
ตรวจเอกสารนะครับ เมื่อเมื่อสักครู่ก็ไปทำเอกสารเกี่ยวกับรถนะฮะ พอดีรถคันนี้มันเป็นรถที่ว่ายังยังติดไฟแนนซ์อยู่นะครับ ก็เลย เอกสารยุ่งยากนิดนึงนะครับ แล้วก็แต่ถ้าจะให้สะดวกนะครับ คือรถ เป็นรถที่ว่ามีเล่มทะเบียนนะครับ จะ ทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็กำลังไป เจรจาแล้วก็ตรวจสอบเอกสารอยู่นะฮะ ก็เดี๋ยว ก็รู้นะครับว่าผ่านได้หรือไม่ได้ฮะ ตรงนี้จะเป็นเส้นทางด่านเศรษฐกิจนะครับ แต่ยังไม่เปิดเป็นด่านถาวรนะครับสำหรับด่านสิงขรนี้ จะเป็นจุดผ่อนปลนชั่วคราวอยู่นะฮะ ยังไม่ได้ประกาศเป็นด่านชายแดน ถาวรนะครับ แต่ว่าคิดว่าอีกไม่นานนะฮะจะเป็น เปิดเป็นด่านชายแดนถาวรแน่นอนนะครับ
นิยมใจร้อน พี่สุก็ใจร้อนเลย
ซึ่งเส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางเศรษฐกิจระหว่างด่านสิงขร มาอมฤต เอ่อ ไปไปมะริดนะฮะ ไป มะริดประเทศพม่านะครับ ก็ระยะทางประมาณ
ก็ไปด่าเขาซะเขาจะไม่ได้ไป
หนึ่งร้อย แปดสิบกิโลเมตรนะครับ ถ้าจะเข้าถึงฝั่งมะริดนะฮะ แต่ตอนนี้ เห็นเจ้าหน้าที่ข้างล่างแจ้งว่าเส้นทางก็ไปได้แล้วนะครับ แต่ว่า ก็มีบางช่วงที่ว่ายังต้อง ทำอยู่นะครับ ยังเป็น ลูกรางว่างนะฮะ ก็ใช้เวลาเดินทางประมาณสักสี่ชั่วโมงนะครับ พอๆกับทางด้าน บ้านน้ำพุร้อนไปทวายนะครับระยะทางพอๆกันนะครับ นี่ฮะ ก็จะสังเกตเห็นในภาพนะครับจะ มีคนรออยู่นะครับนี่ครับเป็นรถทะเบียนพม่าฝั่งโน้นนะฮะ
มาละ
แล้วก็ แล้วก็ฝั่งโน้นจะเป็นรูปเจดีย์นะฮะเป็นเจดีย์ชเวดากองใช่ไหมชเวดากองจำลองนะครับมันจะเป็นพอข้ามด่านขึ้นเขามาจะมีอ่านี่ครับชายแดนเขาจะเห็นสังเกตเห็นนะครับ
ยิ้มมาแล้วแสดงว่าต้องไปได้
สังเกตเห็นรูปนี้ครับแล้วก็จะเป็นภาษาพม่า
เอาเอาถ่าย ถ่ายคนนี้ถ่ายคนนี้ยิ้ม
แล้วก็จะเป็นภาษาพม่าชัดเจนนะครับก็แสดงว่าเนี่ยถึงด่านชายแดนพม่าแล้วนะครับ
ยังธรรมดามันมาไง
สำหรับคนไทยที่ไม่เคยมาก็มาได้นะครับตรงนี้ แต่
ยังไปไม่ได้
ไม่ทราบว่าติดปัญหาอะไรนะครับ
ไป
ก็มาเที่ยวได้ครับก็คือ
ငါဟာဒီပြတယ်
ด่านชายแดนแต่ว่าไม่ได้มีอะไรเป็นแหล่งท่องเที่ยวอะไร
ငါတားမ ရ
ดูว่าอย่าง
มากมายนะครับก็คือว่ามา
ไปไม่ได้การดอกไปไม่ได้
ฮะ
แล้วไปไม่ได้
อืม
อะไรไปไม่ได้เขาให้เราไป
อืม ครับ
อันนี้บ่า
ก็คือเมื่อก่อน
ที่มารับ
เมื่อก่อนรถไปได้นะครับแต่เดี๋ยวนี้มีปัญหากันภายในนะฮะก็คือต้องใช้รถฝั่งพม่านะฮะ ข้ามไปอย่างเดียวนะครับ เมื่อก่อนSunitJoก็มี เพื่อนอยู่ฝั่งโน้นนะครับเขาก็พาไปเรื่อยนะฮะแต่พอช่วงนี้ครับ มีปัญหาเรื่อง รถยนต์นะฮะก็คือข้ามไม่ได้นะครับ
ต้องลงใช่ไหมล่ะ อ๋อไปแล้วอ่ะลงไปไม่ได้ไปไม่ได้
ยังลงไม่ได้
เดี๋ยวนะครับสงสัยรถเราต้องไปรถฝั่งพม่านะครับไปรถสองแถวนะครับ
ได้ก็ไม่ต้องไป